นะคะ ชื่อการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ สัปดาห์หน้าเราต้องเริ่มมาพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แล้วนะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ธิดารัตน์ ตันนิรัตน์ <laughs> สัปดาห์ที่3อยู่ๆก็ต้องมาเตือนกันนะคะ หัวข้อในวันนี้จะเป็นขั้นตอนการวิจัยและปฏิบัติการในชั้นเรียน ขั้นตอนการวิจัยและปฏิบัติการในชั้นเรียนนะคะ อาจารย์เคยสอนเป็นเนื้อหาบรรยาย บอกแต่ละหัวข้อ หัวข้อ หัวข้อ ก็ทำไม่ค่อยจะได้กัน เดี๋ยวจะพาไปดูที่รุ่นพี่เขาทำสำหรับสำเร็จการศึกษา นะคะ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดนะคะ ขั้นตอนการวิจัยและปฏิบัติการในชั้นเรียน มันเป็นสิ่งขั้นตอนแรกเนี่ยที่ทำไมเราถึงต้องทำก็คือ อยู่ใน รายละเอียดของการฝึกประสบการณ์ ที่นักศึกษาจะต้องทำการวิจัยในชั้นเรียน และก็ทำบัณฑิตนิพนธ์เพื่อสำเร็จการศึกษา สำคัญยัง สำคัญแล้วเนอะนะคะ แล้วก็จะได้เกรดวิชานี้นะคะ ก็ต้องทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสำคัญเป็นดับเบิลเลยนะคะ ขั้นตอนการวิจัยเนอะขั้นตอนแรกก็คือ มีมาบังคับให้เราทำมาแหละนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยต้องไปมองหาปัญหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้ดูคลิป นะคะ เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ต่างๆนะคะ มองหาปัญหา แต่ปัญหาที่เหมาะสมที่จะไปทำในการวิจัยนะคะ อาจารย์แนะนำว่า ต้องเป็นปัญหาที่ใช้ระยะเวลาในการทดลอง 6 ถึง 10 สัปดาห์ ถึงจะเหมาะสม ถ้าเป็นการวิจัยที่ 1 ชั่วโมงก็สำเร็จ ไม่เหมาะสม เพราะว่าเราเขียนเล่ม 50 หน้า 60 หน้า 100 หน้า ทดลองแค่ 1 ชั่วโมงเงี้ย มันดูมันเสีย ทรัพยากรไปเยอะกว่าผลงานที่ได้รับ นะคะ หนูอยากแก้ปัญหา ที่มันลึกซึ้งมากอะค่ะอาจารย์ พอมันลึกซึ้งอะ หนูก็ต้องใช้ระยะเวลาในการทดลองมากอะค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็ต้องย้อนกลับไปว่าคุณจะจบกี่ปี คุณจะไปทำงานกี่ปี เขาจะเป็นครูได้คือต้องมีใบจบ แล้วคุณจะทันไหมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากทำนะคะ ต้องอยู่บนพื้นฐานของ ความเป็นไปได้ของระยะเวลาในการทำงานด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เลยจะมาลองดูตัวอย่างกันว่า คนที่เขาเรียนจบอะเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ อาจารย์เนอะ การเรียนการสอนนะคะ ไม่ว่าจะประถมวัยหรือว่า น้องๆนักศึกษาแนะแนวเนอะ ตั้งแต่ประถม ยันมัธยมปลายนะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกันก็คือเรื่องของ เด็กๆเนอะ สมาธิจะมีแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ อาจารย์ก็จะใส่ความรู้ให้ก่อนในช่วงแรกๆ แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็จะเหนื่อยนะคะ อาจารย์ก็จะให้พวกเรามาเป็นคนพูดแทนนะคะ วิธีการจัดการเรียนการสอนนะ สำหรับอาจารย์ อาจารย์มองว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ยังมีสติ ตื่นไม่ตื่นไม่รู้ รู้แต่ว่า Memory หน่วยความจำยังไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ ยังรับรู้ได้นะคะ อาจารย์ก็จะพาไปดูในส่วนของเล่มงานบัณฑิตนิพนธ์ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะ มาพูดกันแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าใครไม่อยู่พูดเนอะอาจารย์ก็รู้เลยว่าหายกินแรงเพื่อนนะคะ ต่อให้คุณมีธุระแต่คุณลงเรียนแล้วอะนะ ก็ถือว่าขาดนะคะ ดังนั้นก็พยายามควบคุมดูแลตัวเอง อาจารย์ก็มีภาระงานอื่นเนอะแต่อาจารย์ก็ต้องมาสอนนะคะ ก็เหมือนกันถ้าอาจารย์ติดธุระอาจารย์ก็ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะ ถ้าคุณติดธุระคุณก็ต้องแจ้งก่อนเนอะไลน์วันนี้ยังไม่มีใครแจ้งเข้ามานะคะ สัปดาห์หน้าเราต้องมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลและอาจารย์จะบรรยายแค่ไม่ถึง2ชั่วโมงแล้วให้ไปทำนะคะ อาจารย์จะบรรยายไม่ถึง2ชั่วโมงแล้วต้องเชิงปฏิบัติการแหละคุณต้องไปทำอาจารย์จะแนะนำแล้วก็บอกว่าอาจารย์เคยสร้างนวัตกรรมอะไรบ้าง เทคโนโลยีอะไรบ้างที่มันเหมาะสมที่จะนำมาใช้ เพราะว่าปฐมวัยเนาะไม่เหมาะสมที่จะเป็นเทคโนโลยีที่เยอะมากๆเนอะแต่ถ้าคลิปวิดีโอนะคะ ก็ยังได้อยู่เพราะว่าเป็นสื่อการเรียนรู้เรื่องของนิทานเรื่องของอะไรนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดตรงนี้เนาะที่เราจะเริ่มปฏิบัติกันในสัปดาห์ที่4เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มในสัปดาห์ที่3กันเลยดีกว่านะคะ สัปดาห์ที่3นะ ขั้นตอนที่1อาจารย์จะพาไปดูบัณฑิตนิพนธ์ขั้นตอนที่2อาจารย์จะให้เริ่มพูดนะคะ เกี่ยวกับที่เราได้หาข้อมูลไว้นะคะ อาจารย์ก็ชื่นชมเนอะที่ได้วางข้อมูลวางไว้ ในคอมเมนต์ในโน้ตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รักษาความดีไว้เนอะแล้วก็พอเราไปเจอลูกศิษย์นะเราก็จะรู้สึก happy นะคะ ที่นักเรียนก็ส่งงานกับเราเหมือนกันนะคะอ่ะ มาดูรายละเอียดกันดีกว่านะคะ ตามมหาลัยนะคะเอามาแปะไว้ให้เรียบร้อย ของเราต้องทำเป็นเล่มสีส้มตอนที่เป็นบัณฑิตนิพนธ์ นะคะ ถ้าเทอมนี้เรียนเป็นออนไลน์ทั้งเทอม ก็ไม่ต้องปริ้นเล่มมาให้อาจารย์ธิดารัตน์ นะก็ส่งเป็น PDF ไฟล์นั่นแหละ ประหยัดนะคะ แก้ได้กระหน่ำซัมเมอร์ตามแต่ใจท่าน การส่ง PDF นะมันไม่ดีตรงไหนรู้ไหมคะ มันตรงที่ว่าเราอะไม่มีต้นทุนในการที่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะ เราก็เหมือนตรวจสอบน้อยลง นะคะ ดังนั้นอาจารย์อยากให้เราก่อนที่จะส่ง PDF ให้อาจารย์อะตรวจให้ดีๆก่อนเหมือนที่คุณจะไปเข้าเล่มที่ร้านอะ เช็คมองทั้งหมดก่อนนะคะ เปรียบเสมือนว่ามันจะเสียตังค์แล้วอาจารย์ก็จะตัดเกรดนี่คือรุนแรงกว่าเสียตังค์อีกนะ ดังนั้นก็ไปตรวจสอบความเรียบร้อยของ PDF ให้ดีก่อนด้วยนะคะ ผิดก็ edit ซะนะคะ มันมี PDF หลายรุ่นมาก เปิด Google Search เลยว่ามันมี PDF ที่เป็น edit อันไหนที่มันฟรีบ้างที่มันไม่ติดโลโก้ หรือถ้าติดโลโก้ก็บอกอาจารย์เขาว่าหนูใช้ของฟรีอะค่ะ ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์หรือมีโลโก้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อ่ะอย่างนี้ก็ถ้าอาจารย์เขาโอเคก็โอเคตามกันมานะคะ ทวนเนอะ PDF เนี่ยเราสามารถคลิกขวาแล้วแก้ไข edit ได้ ถ้าเป็น PDF ที่เป็นตัว โปร นะคะ ตัวโปร ใครยังไม่มี นวัตกรรมพวกนี้เนาะ มันมีอยู่แล้วนะคะ คุณต้องค้นคว้ามา บางทีที่เราทำงานช้ากว่าเพื่อนอะเพราะเราไม่มีนวัตกรรมพวกนี้ นะคะ บัณฑิตนิพนธ์ใส่ชื่อเรื่องมานะคะ ของอันนี้เขาบอกว่าเขามาแสดงผลการจัดการเรียนรู้นะคะ นวัตกรรมที่เขาใช้ก็คือการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความ รู้ 5 ขั้น เรียกว่า 5E นี่คือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นก็คือเพศ เพศหญิง เพศชาย อะไรก็ตามที่มีได้2อย่าง 3อย่าง มากกว่า1อย่าง เรียกว่าตัวแปรต้น เอานิ้วคึงๆที่หัว ตัวแปรต้นคือต้นเรื่อง ในที่นี้ก็คือการจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้มีแต่ 5E ใช่ไหม ไม่ มีการเรียนรู้แบบปกติ 7E 3E นะคะ อย่างเงี้ย แสดงว่าอันนี้เรียกว่าตัวแปรต้น ได้1คำแล้วนะ ตัวแปรต้น ต่อมาตัวแปรตามคือสิ่งที่ตามไปดูว่า ตัวแปรต้นที่เราจัดการเรียนรู้เนี่ย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือตัวแปรตาม ตัวแปรตามคือสิ่งที่ตามไปดูว่าผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไร ในที่นี้ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะคะ อาจารย์ขอไปดูนิดนึงนะ วันก่อนอาจารย์สอนไปตั้งนานแล้วมันไม่อัด อาจารย์สอนยัน ครบชั่วโมงอะแล้วมานั่งดูแล้วมีเพื่อนลา เพื่อนลาแล้วยังไงเหรอคะ <laughs> เพื่อนลาแล้วปรากฏว่าเทปไม่อัดนะคะ ต้องไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่วิชาวิจัยอาจารย์สอนพวกเราแค่ห้องเดียวไง ก็เลยต้องแบบ คอยมองให้อาจารย์หน่อยนะ ปฏิกิริยานะคะ เนื้อหาที่เขาสอนคือเนื้อหาก็คือปฏิกิริยาเคมี อย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ล่วงหน้าว่า ควรจะ มีระยะเวลามากกว่า 6 ชั่วโมง นะคะ ในการที่จะสอนเนื้อเรื่องนั้นๆ อย่างปฐมวัยอ่ะ ด้วยความว่าเราควรจะคิดเป็นสัปดาห์ที่จะเจอกับนักเรียนนะคะ แนะแนวเนี่ยสัปดาห์ละ1คาบเอง ใช่ไหม ถ้าเราไปเอา 20 คาบเนาะ เกินเทอมอีก ไม่จบนะ ไม่จบ ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เราต้องดูตามพื้นฐานเนื้อหา สัปดาห์ที่เราสอนด้วยนะคะ ว่าเนื้อหาที่เราสอนเนี่ยต่อสัปดาห์คือเท่าไหร่ ถ้าปฐมวัยสอนถูเรื่องนั้น 6 คาบ นะ คาบประมาณ 20 นาทีของเราอะ ทำแค่สัปดาห์เดียวอะ อาจารย์ก็ว่ามันน้อยไปนะคะ ดูตามจำนวนสัปดาห์ แล้วก็ดูตามจำนวนเวลาที่เรียน นะคะ ต่อมาเขาก็บอกมาว่าเขาศึกษากับประชากรคือใครนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5 ต่อมาชื่อนามสกุลเขา อันนี้เป็นของปบัณฑิตนะ พี่เขาจบคณะวิทยาศาสตร์ จากมหิดลนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นครูนะคะ ก็มาเรียนปบัณฑิตเพิ่ม นะคะ ลิขสิทธิ์ก็เป็นของมหาวิทยาลัยนะคะ อาจารย์ขอเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นหน้าปกรองลงมาอีก ใบรับรองบัณฑิต